ก็สวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับ วันนี้คลื่นศรีสะเกษนะครับ ก็จะมารีวิวงานก่อนส่งอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมีเยอะหน่อยนะครับ มีเก้าชุดนะครับก็ขอบคุณพี่ๆน้าๆนะครับ ที่สั่งกันเข้ามาเยอะอยู่นะครับ ผมก็จะเหลือคิวงานอยู่ประมาณ สามสี่ คนนะครับ ประมาณเกือบสิบ สิบชุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าพี่ๆน้าๆคนไหนยังไม่มีคลื่น หรือยังไม่มีคลื่นค่ายไหนในใจนะครับ ก็สอบถามคลื่นศรีสะเกษก่อนได้เลยว่าอยากได้วงกี่นิ้ว หลักยาวเท่าไหร่นะครับ เอ็นเบอร์ไหนนะครับ สอบถามดูก่อนได้ เอาไปอ้อมไก่ตัวเมีย อ้อมไก่ตัวผู้ ดักทางนะครับ รายละเอียดนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียด อ่า วง สี่จุดห้า สี่จุดหก นิ้วก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นวง สี่จุดห้า ถึง สี่จุดหก นิ้วนะครับ ตัวนี้ สามสิบเอ็ด หลักนะครับ ตัวนี้ ขอบรังเก็บสวยๆเลย ห่วงทองเหลืองนะครับ ต่อไปเอ็นด้วยสาย พี อี นะครับผม สีน้ำตาลออกเข้มๆนะครับ ในกล้องอาจจะดำๆหน่อย พันหลักเป็นเกลียวนะครับ ลายพรางนะครับ <laughs> ลายพรางก็จะประมาณนี้ พันหลักเป็นเกลียวนะครับ พันหลักเสร็จผมก็หยอดกาวข้างบนข้างล่างแล้วก็เคลือบหลักให้นะครับ สายเมนก็จะเป็นมูลี่เหมือนเดิมสวยๆนะครับ ผมจะไม่ใช้เชือกนะครับ จะไม่ใช้เชือกไนล่อนนะครับ เพราะว่าใช้ไปนานๆมัน มันอ่อนนะครับ ถ้าเป็นไนล่อนมันต้องได้ชุบตลอดนะครับ ถ้าตัวนี้มันจะจบเลยนะครับ หลักสเตนเลสเจียปลายแหลมให้นะครับ เจียปลายแหลมให้ หลักสเตนเลสตัวนี้สองมิลนะครับ ความยาวของหลักนะครับ อยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ก็ไม่ถือว่ายาวมากสั้นมาก หรือใครอยากได้แค่หกนิ้ว หกจุดห้า หรือหกนิ้วอะไรก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ ทำให้ได้เลยนะครับ คือจะไม่มีพร้อมขายนะครับ งานทางค่ายศรีสะเกษเรานะครับ ผมฝากพี่ๆน้าๆคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ว่า โทรสั่งปุ๊บได้ปั๊บนี่ไม่มีเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานตามคิว ถ้าคิวขึ้นไม่เยอะ สามสี่ ชุดอย่างนี้ผมก็นัดประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ถ้าคิวเยอะก็จะนัดเป็นอาทิตย์ บางทีก็เป็นอาทิตย์ลูกค้าก็รอก็ขอบคุณมากนะครับสวยๆนะครับผม นี่มาดูคลื่น ตัวนี้ สิบห้า หลักสองชุดนะครับ สิบห้า หลักสองชุดใส่รังเก็บอันเดียวนะครับ วง สี่จุดห้า นะครับ ตัวนี้สวยๆเลย ใส่รังเก็บอันเดียวนะครับ ก็จะเป็นเชือก เชือกทั้งหมดเชือกเชือกสายโยงก็จะสี่เส้น จะเป็นสองชุดสิบห้าหลักรวมกันนะครับ สิบห้าหลักรวมกันในรังเก็บอันเดียวนะครับ ก็จะแยกไว้อย่างนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะเล่นคลื่นทางกี่หลักดีนะครับ ก็เล่นสิบห้า สองชุดก็ได้ มันสามารถปักแยกดักทางจุดนั้นจุดนี้ได้ดีนะครับ สิบห้าหลักไม่เยอะ เราก็ไม่จำเป็นต้องปักเป็นแถวเดียวก็ได้ ปักสลับพันปลาเอาเลยก็ได้นะครับ ถ้าถ้าสลับพันปลาโอกาสติดไก่จะจะดีกว่านะครับ ผมว่านะ ถ้าส่วนตัวผมนะ ผมชอบปักสลับพันปลานะครับ พันหลักเป็นเกลียวเหมือนเดิม ผมทองเหลืองต่อไปเอ็นสวยๆเหมือนเดิมนะครับ ทางค่าย รังเก็บไม่ต้องกลัวนะครับ สวยทุกชุดนะครับ รังเก็บนะครับ ทางค่ายนะครับ นะครับ จะสนใจรายละเอียดงานมากกว่านะครับ ให้ดูชัดๆเลยนะครับผมไม่มีการกักงานว่ารายละเอียดประมาณไหนนะครับไม่กักแน่นอนนะครับ ให้ดูชัดๆห่วงทองเหลืองเลขแปดนะครับ เคลือบหลักให้ทุกชุดนะครับพี่เขาสั่งมาสองชุดนะครับเป็นตัวสี่นิ้วนะครับทีเด็ดเลย พี่แกไปเล่นทั้งดักทางทั้งตัวเมียนะครับ ตัวเมียนี่ความหมายคำว่าตัวเมียคือเขาไปอ้อมตัวเมียแล้ว ถ้าถ้าไก่ตัวเมียของใครอ่ะไม่ใช่สายร้องนะครับหรืออะไรเขาก็จะเปิดลำโพงนะครับเปิดลำโพงใช้เสียงตัวเมียล่อนะครับเข้าดีเหมือนกันนะครับเข้าเร็วด้วยเหมือนกันนะครับ ไม่ต่างนะครับก็เอาไก่ไก่แม่พันธุ์อะไรเรานี่แหละไปทำเป็นสายตัวเมียก็ได้ จับมัดขาก็ต่อเหมือนตัวผู้เลยแต่แค่เปิดเสียงเรานะครับ เสียงตอดก็ได้เสียงกระตากก็ได้แล้วแต่นะครับ ถ้ากระตากก็ระวังหมาด้วยนะครับ กระตากนี่หมาเข้าอย่างเร็วเลยนะครับ พันหลักสวยๆหลักยาวแค่หกที่แรกผมจะทำเป็นหกนิ้วแหละ ก็เผื่อมานิดนึง หกจุดหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ วงสี่นิ้วอยู่ประมาณนี้นี่ฝ่ามือผมนะครับ รังเก็บผมนี่สวยทุกชุดนะครับไม่ต้องซีเรียสว่าซื้อไปจะอายเพื่อนนะครับไม่อายแน่นอนนะครับ พันหลักเป็นเกลียวเหมือนเดิมลายพรางเห็นไหมมันจะมีหลายๆสีเห็นไหมครับมีขาวน้ำตาลเข้มอะไรเป็นลายพรางให้เลย นะครับ สวยๆหลักสแตนเลสทุกชุดนะครับผมจะไม่ทำหลักทองแดงหลักกาวาไนท์นะครับทำไมผมถึงไม่ทำหลักทองแดงหลักกาวาไนท์ผมว่ามันไม่สุดนะครับ คือถ้าเทียบเทียบราคานะครับสแตนเลสจะแพงกว่าหลักทองแดงประมาณสี่เท่านะครับราคานะครับจะแพงกว่าประมาณสี่เท่าหมายถึงราคา rate นะจะแพงกว่าอ่าทองแดงโลนึงประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ใช่ไหมสแตนเลสมันปาไปเกือบสามร้อยเลยครับ แพงกว่ากันเยอะแพงกว่ากาวาไนท์อีกกาวาไนท์กาวาไนท์ก็ถูกกว่าหลักทองแดงนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็น rate นี่คือจบเลยครับไม่มีสนิมเงาก็เงาตลอดมีหลายคนบอกว่าไก่จะตื่นนะครับการปักคลื่นนะครับ เราไม่จำเป็นต้องปักให้มันตรงอย่างนี้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะให้เอียงเอียงประมาณนี้เอียง เพราะว่าหลักพอเอียงปั๊บหลักก็จะลงได้ลึกลงถึงใบไม้พอดีใบไม้มันก็จะวางบนพื้นใช่ไหมพอปักเสียบใบไม้ลงไปมันก็หายแล้วครับสีเงาเงาตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับไก่มันจะตื่นมันก็น้อยนะครับที่จะตื่นนะครับใครว่าไก่จะตื่นเนี่ยก็น้อยนะครับว่าผมพันหลักลงมายาวเลยนะครับไม่ได้สั้นนะ ฝากไว้ด้วยนะครับ ประมาณนี้เลย ก็มีผีเสื้อ ตัวนี้ผีเสื้อวงห้านิ้วนะครับ ผีเสื้อวงห้านิ้วประมาณนี้นะครับ พี่ๆนานาคนไหน ยังไม่มีคลื่นค่ายไหนในใจก็สอบถามมาได้นะครับกระเป๋าใส่ไก่ถุงเชลยหลักไก่อะไรมีหมดนะครับเชือกขาไก่ ก็มีนะครับนี่ก็มารีวิวก่อนส่งเป็นงาน ประมาณนี้เลยรายละเอียดสวยๆนะครับ ซื้อไปไม่อายเพื่อนแน่นอนนะครับผม ซื้อทีเดียวจบเลยนะครับ สายเมริมูลี่นะครับ สวยๆเลย เอ็นสีน้ำตาล นะครับพังแน่นอนนะครับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ มารีวิวคลื่นก่อนส่งประมาณเก้าชุดประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆนานาคนไหนที่หาอยู่ยังไม่มีคลื่นค่ายไหนในใจก็สอบถามเข้ามาดูก่อนได้นะก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ฝากพี่ๆนานาไว้ด้วยเดี๋ยวลิงก์เฟซลิงก์ไลน์ผมลงไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับแล้วก็ในคลิปเหมือนกันจะลงไว้ให้นะครับก็ โทรสอบถามดูก่อนได้สำหรับคนที่ไม่เล่นเฟซไม่เล่นไลน์นะครับว่าสนใจแบบไหนวงเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับราคา ชอบไม่ชอบนะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ